ความรักตอนนี้มันกี่ปีอะไรยังไง happy
ครับ อุ๊ย ไม่ร่วงเลย ก็2 ปีแล้วครับ พอๆกับคอลเลกชันนี้อะไรเงี้ยครับ ครับผม เติบโตมาด้วยกันครับ แล้วก็อยู่ในทุกที่ทุกเวลา อยู่ในทุกสถานะทั้งการทำงาน ฐานะของแฟน ฐานะของพี่ของน้อง และฐานะของเพื่อน เป็นความโชคดีของผม ผมพูดเสมอว่าเป็นความโชคดีที่มีเขา เขาเป็นคนที่เจตนาที่ดีและมีความสามารถ มันส่งผลให้เราคนที่เขาเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีมากๆ ทำให้เราขับเคลื่อนไปในทางที่ดี คิดดีอะไร แล้วก็เขาก็บอกว่าแบบอย่างเวลาเขาไป ผมก็บอกพี่สื่อไปว่า เวลาเขาไปงานกองผมอะไรเงี้ย เขาก็ไปในทุกสถานะ เขาก็สอนให้ผมว่าเวลาเราช่วยเหลือกัน เราจะไม่เอาอัตตาตัวเองมาเป็นที่ตั้ง วันนี้ก็เลยมาคือเขาให้ผมทำอะไรผมก็ทำ เพราะว่าในทางเดียวกันคือ ในงานของผมเขาก็ทำเช่นกัน ฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าเออดีจัง มันเชฟเราให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
จริงๆการที่สองคนเหมือนกันมันโอเคไหมเพราะบางคนบอกว่าถ้าเหมือนกันมากก็จะแบบว่าอาจจะอยู่ด้วยกันไม่ได้แต่นี่คือเหมือนกันแล้วยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่ง
ยิ่ง support กัน
ครับ ก็มันก็มีทั้งส่วนเหมือนและส่วนที่ต่าง แต่ส่วนที่ต่างเราชอบที่จะเรียนรู้กัน แล้วก็คุณเพชรเองก็เป็นคนเปิดทัศนคติในการรับฟังที่ดี เขาเห็นความต่างเขาก็จะไม่ตัดสิน แล้วเขาก็จะถามว่าเออพี่คิดอย่างนี้เพราะอะไร นั่นก็เลยทำให้เราชอบที่จะเรียนรู้ เราไม่เคยรู้สึกเสียเวลาแม้กระทั่งต่างคนต่างมาในวันงานของเขาอย่างเงี้ย แทนที่ เราไปเจอหลังเลิกงานก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่เราก็อยากเก็บเกี่ยวไปด้วยกัน มันก็เลยอาจจะเป็นคู่ที่ทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยฌอห์ณอยู่ไหนเพชรอยู่นั่นเพชรอยู่ไหนฌอห์ณอยู่นี่ไม่ว่าจะลงเขาลงห้วยเดินห้างเราก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อย่างคุณฌอนก็เป็นผู้ชายเหมือนที่เราคิดไว้เลยไหมอย่างภาพแรก
เพชรว่าโหไม่เหมือนกับภาพแรกนะเพชรว่าเขาอ่อนโยนมากกว่าแบบที่เห็นนะตอนแรกแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคน
กับวันเนี้ย
caring มากๆแล้วก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าในเรื่องของความคิดด้วยอะเพชรรู้สึกว่าคนที่เขาสามารถ lead ไปได้อะเขาก็ต้องมีความคิดที่ดีแล้วก็ต้องมีเจตนาที่ดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเรื่องทัศนคติในสิ่งนี้เราแพ้เลยเรื่องนี้
ใช่ <chuckles> เพชรรู้สึกว่าทัศนคติสำคัญนะคะเพราะว่าในทุกๆวันที่ต้องใช้ชีวิตอะเพชรรู้สึกว่าถ้าเราไม่มีการ์ดที่ดีอะมันก็อาจจะทำให้เราไปในทางที่ผิดทางก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้ก็รู้สึกว่าเขาก็ในหลายๆครั้งที่เพชรไปจะผิดทางเขาก็จะพยายามไปให้ถูกทางอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีปรับอะไรกันบ้างไหมคะ
โอ้ปรับเยอะค่ะ
อะไรนะ
มีปรับอะไรกันบ้างไหมคะ
มีปรับอะไรกันบ้าง
มีครับมีแต่อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวลาปรับเราจะไม่ได้รู้สึกเครียดในการปรับ เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสิ่งใหม่ เราเพิ่งคุยกันเมื่อ2 วันก่อนว่าเราไม่เคยทะเลาะกันเรื่องเดิม ไอ้การที่เราทะเลาะคือสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยเจอในอีกด้านหนึ่งของกันและกัน แล้วเราก็พร้อมที่จะแก้ แล้วผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากๆเลยที่ เป็น มีผู้ร่วมงานที่เป็น supporter ขนาดนี้ แล้วก็เป็นแฟนที่ดีมากๆขอบคุณครับ
อะไรที่มันทำ รู้สึกว่าเปิดใจรับฟัง
กันละกัน
กันและกันเพราะบางคนรู้สึกว่าฉันไม่ชอบอันนี้แต่เธออย่ามาขัดความคิดฉันอย่างเงี้ยอะไรที่มันแบบให้เปิดฟังพร้อมที่จะฟัง
ผมว่า ถ้าเรารักใครสักคนเราพร้อมที่จะลดตัวตนเราเราก็พร้อมที่จะเปิดใจกับทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือเราจะไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งอะนะครับเหมือนเวลาคุณพ่อคุณแม่เขารักเราเรารักคุณพ่อแม่
เราก็ฟัง
เราก็ฟังเราก็เข้าใจแล้วเราก็จะหามุมที่จะเข้าใจแกให้เร็วที่สุด เช่นเดียวกับคุณเพชรคือมันเราอาจจะเติบโตมาในบริบทสังคมที่แตกต่างกันแต่ว่าเราแคร์ความรู้สึกกันเราเชื่อในบุคคลนี้เราศรัทธาในบุคคลนี้เราก็จะฟังเหตุผลเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างด้วยความที่มันลงตัวกันแบบนี้แบบมองไกลถึงเรื่องแต่งงานเรื่องอะไรกันแล้วไหมครับ
อืมครับผม
<laughs> ตอบแล้ว
ผมคิดเสมอ
ครับ
แล้วก็ตั้งใจแบบนั้นนะครับตั้งใจจริงๆให้เป็นแบบ
ครับถ้าทางพี่เพชร
ครับ
เป็นไงบ้างเขาตั้งใจจริงๆ
เขาได้ยินแบบนี้แล้ว เขาตั้งใจนะ
<chuckles> ขอบคุณก็ดีใจกับเขาด้วยก็ดีใจ
ไม่ถามเราไม่ได้ดีใจกันหรอกถามเรา
อา
คำถามนี้เพชรตอบยากมากๆเลยเนี่ยแบบตอบ
อาจจะเป็นผู้หญิงอาจจะตอบยาก
พอไหมครับ
ยากตอบยาก
แต่จริงๆเราก็
ณวันนี้เรื่องอนาคต
ก็เพชรว่าเขาน่ารักมากๆอะค่ะแล้วเขาก็ดีมากๆเพราะฉะนั้นเราก็ แบบให้กำลังใจเสมอว่าเขาอยากได้อะไรเขาอยากจะไปทางไหนอะไรก็คุยกันคุยกันตลอดอะค่ะคุยกันตลอดให้เวลาด้วย
แต่ ถามว่าตอนนี้ความพร้อมนี่คือกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงสำหรับตัวเรา
อันนี้พี่ฌอห์ณตอบเลย <chuckles>
อางั้นผมตอบเองดีกว่าคือ ความพร้อมก็มาในถูกทางแล้วก็กำลังสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ
เป็นเหตุผลที่พยายามทำงานให้หนัก
อ่า
แล้วก็ผมรู้สึกว่าเขาเห็นความตั้งใจแหละเพราะว่าเราไม่ได้เคยห่างกันเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ฉะนั้นก็ด้วยเมื่อถึงวาระที่เหมาะสมแล้วก็ฤกษ์ดี ก็จะบอกเขาเป็นคนแรก
อ่า
ครับครับ
ครอบครัวมีเร่งไหมครับสำหรับพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในสายตาของครอบครัวทั้งสองคนตลอดนะครับเราเข้าออกบ้านของทั้งสองฝ่ายฉะนั้นเขา ค่อนข้างให้สิทธิ์ของความเป็นผู้ใหญ่ของทั้งสองคนจะไม่มีการแบบถึงเวลาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นแล้วแหละว่าต่างฝ่ายต่างตั้งใจทำงานกันขนาดนี้คงมีเป้าหมายร่วมกันแล้วแหละอะไรเงี้ย
เราต้องทำงานหนักเยอะขนาดไหนครับพี่ฌอห์ณถึงจะมีอนา
อืม
<chuckles>
คตที่เร็วๆนี้หรือยังไง
ผมไม่ได้หยุดมา10กว่าวันแล้วครับ
โอ้โห
แต่ผมก็มีความสุขดีที่รู้ว่าเราตื่นเราไปทำอะไรวันนี้มางานเขาพรุ่งนี้กลับไปถ่ายละครอีกวันนึงไปออกกองอีกวันหนึ่งเข้าออฟฟิศอะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ดีของผมเขาไม่เคยบ่นว่าเขาเหนื่อย แล้วเขารู้สึกว่าตราบใดถ้าเรามีงานทำในยุคนี้ในเศรษฐกิจแบบนี้การมีงานทำถือว่ามันโชคดีการที่คุณมีคนจ้างคุณต่อนับเป็นความโชคดียิ่งกว่าเพราะฉะนั้นต้อง appreciate กับมันนะครับแล้วถ้าเรามีความสุขกับงานงานก็จะออกมาดีเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีของผมผมก็เลยรู้สึกไม่เคยบ่นเลยอะไรเงี้ย
ด้วยความทั้งสอง
ตัวพี่เพชรว่ายังไงบ้างครับในที่พี่ฌอห์ณทำงานหนักเพื่อจะวางแผนอนาคตในวันข้างหน้าของเรา
ก็อย่างที่บอกว่าไปให้กำลังใจเสมอเลยนะแล้วก็ไม่ได้กดดันอะไรเลยด้วยจริงๆอะค่ะรู้สึกว่าแบบจริงๆแหละอยากให้เขาตั้งใจในสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วก็ไม่อยากให้เหนื่อยมากอยากให้ค่อยๆไปเป็นค่อยๆไปก็ได้ในเรื่องของการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่เขาตั้งใจทำงานจริงๆในทุกงานจริงๆนะคะอยากฝากงานเขาไว้ด้วยจริงๆแล้ว <chuckles> งาน
ด้วย
<chuckles>
เขากำลังจะออกด้วยค่ะ
ความมีคน ทั้งคู่บ้างานกันทั้งคู่ใช่ไหม
เออจริงๆเราคุยกันว่าเราจะเป็น support ของกันและกันครับ
ค่ะ
แต่ว่าในเชิงของการทำงานร่วมกัน ผมว่าต่างคนต่างมีเส้นของตัวเอง อย่างแบบว่าการมาช่วยถ่ายภาพ การมาช่วยดูแลเรื่องคอนเทนต์วิดีโอของเขาอะมันก็จะมีขาหนึ่งที่เขาเป็นเหมือนลูกค้าเรา ฉะนั้นเราก็ต้อง respect กันละกัน แต่ว่าผมรู้สึกว่าพอเราไปช่วยอะมันจะเป็นเรื่องใจล้วนๆมากกว่า มันก็จะไม่มีเรื่อง profit benefit กัน มันก็รู้สึกว่าเราต่างคนต่างสบายใจกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ